สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนเช้าเช้าๆวันนี้หนูอยู่ที่ตลาดวัดไร่ขิงค่ะ
เสื้อ
เดี๋ยวเราไปหาของกินกันนะคะ ว่าเราจะได้อะไรกินกันบ้าง ไปเลยค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับพ่อแม่ วันนี้คนเยอะมากนะคุณนุ้ย
ค่ะ
ฮะ
เยอะมากยังเยอะเหมือนเดิม
ใช่ แล้ววันนี้มีการแข่งเรือด้วยนะ แต่เราไม่รู้ว่า
อ่า
อ่า แข่งเวลาเท่าไหร่
ใช่
เดี๋ยวเราถามให้
อ่า
นี่ ฝั่งนู้นก่อนไหม
อ่า ร้านเด็ดๆ ที่เราเห็นนะ
อ่า
นี่นี่ร้านขนมจีน
จริงเหรอ
น้ำยา เขามีขายห่อหมกนี่
อ๋อ
ดูคุณ ดูคนลุมดิ
ใช่ คนลุมเลย
ห่อหมกปลาช่อน
อืม
อ่ากระทงละยี่ห้า
ใช่
เอ้ยสามสิบห้าสามสิบห้าสามสิบห้า
สามห้า อ๋อ
แล้วก็ นี่ปลาช่อนนะจ๊ะ
อ่าไป
อ่า
คุณนุ้ยไป
อ่ะ อันนี้ก็ร้านเด็ดคุณ
อ่า
นี่
อีกแล้ว
ก๋วยจั๊บ
ไป
เจ๊หมู
ไปเราไปฝั่งนี้ดีกว่าของเราดีกว่า
อ่าปลาโอ
นะครับ
้
คนเยอะนะคุณนุ้ยนะอุ้ยเราก็ไม่ได้มานานแล้วนั่นนะ
ใช่
ฮะ ไม่ได้มานานแล้วนะ
อ่า
อุ้ยลองดูดิลองดูขาหมู
ขาหมูร้านนี้ไง
เหรอ
อ่า ชื่อดัง
จริงเหรอ
ใช่
ขาหมูเท่าไหร่ร้อยสามสิบบาท
ขาละร้อยสามสิบ
อืมอ๋อร้อยสามสิบ
ใหญ่อยู่นะ
ใช่ อะไรใหญ่คุณนุ้ย
ขาหมู
นึกว่าแม่ค้า
ไม่ใช่ขานุ้ย
นึกว่าแม่ค้าแม่ค้าน่ารักอยู่
อ่า เจ้านี้เขาแต่ละวันนี้เราจะเน้นร้านที่ดัง
นะ
ๆ ในในตลาดวัดไร่ขิงกัน
อ๋อเนี่ยเยอะแยะเลยของขาย
ปลาทอด
อ่า เน้นไม่ไหวนะคุณนุ้ย
เน้นไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ วันนี้แดดร้อน
สวยหมดแล้วเลยแหละ
อุ้ยเขามุงอะไรกันคุณนุ้ยจราจรติดขัด
อ่า ร้านกาแฟค่ะ
อ๋อ
ร้านกาแฟร้านชา
อ๋อ เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยก็แวะแบบเนี้ยเหรอ
ค่ะ หิวน้ำก็แวะ
อ๋อ นี่
ที่บางแก้วนี่ก็ทำใหม่ๆเลย
อืม
โอ้ เรา นี่คุณปลาร้านนี้เราไม่เคยเจอ
หืม อะไรเอ่ย
ปลากระพง
อ่ะคุณนุ้ยเดินเข้าไปเลย คุณนุ้ยเดินเข้าไปเลยคุณจะตามเราทำไมอ๋อสวัสดีครับโอ้นี่ทำให้เลยคุณนุ้ย
นี่ ใช่
อืมปลากระพงสดๆเลยนะ
อ่า
อ่าตัวละแปดสิบห้าบาทร้อยร้อยสิบบาท อ่าร้อยสามสิบบาทหกสิบบาทหกสิบบาทนี่คืออะไรครับเนี่ย
อืม อืม
อ๋อคางปลา
คางปลา
อืมคางคุณนุ้ยป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
เออ นู่นเขากำลังทำ
อ่านี่
เราจะร่วมวงไหม
อืมหาเรื่องแล้วคุณนุ้ยอ่ะไปขอบคุณครับ อ่า อ่า
นี่
ไปเลย คุณนุ้ยคนเยอะอยู่จะจราจรติดขัด
นี่ร้านหมู
อ๋อนี่นี่
ขาหมูเนี่ยหั่นแล้ว
นี่
กิโลละเจ็ดสิบบาทคุณ
ใช่
เอาไปต้มพะโล้ได้เลยนะ
อืม
ต้มพะโล้ต้มเค็มต้มอะไรได้เลย
ใช่
นี่ร้านนี้ถูกมาก ร้านนี้หมูถูกมาก
ไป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 จอดดังไม่ได้คนเยอะ
อันเนี้ยของชอบคุณเลยนะเนี่ย โหถุงละห้าสิบบาทถุง
เออไข่พวงไข่พวง ใช่เสียดายเราทำไม่เป็นไง
ครึ่งถุงอะ กบโลละแปดสิบ
คือ
นี่ผลไม้
ไอของที่ชอบอ่ะ คือต้องเป็นแบบสำเร็จมาแล้วคุณนุ้ย
อ่า
ไม่ใช่แบบแบบนี้แบบสดแบบนี้ เออ อ่าดูคุณนุ้ยดูดูนี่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 
บาบิ่นมะพร้าวอ่อน
นี่นี่ นี่
นี่เขาบอกชิมก่อนได้
อ่า
ซื้อไม่ซื้อค่อยว่ากันแต่ไม่ได้หรอก
อ่า
ชิมแล้วต้องซื้อ
ใช่ ใช่ ชิมแล้วต้องซื้อ
ชิมชิมอาทิตย์นี้อย่าไปซื้ออาทิตย์หน้านี่
อ่า
พ่อค้าบอก
เอางั้นเอามากล่องหนึ่งอ่า งั้นเอามากล่องหนึ่งไม่ชิมละอ่า
ไม่ได้นะครับ
อ่า
ค่ะ อันนี้คือข้าวเหนียวดำเหรอคะ
อืมนี่นี่นี่
ข้าวเหนียวดำจากหนองจาน
อ๋อเดี๋ยวให้คุณนุ้ยชิมหน่อยอ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่หยิบตังค์
อ่ะคุณนุ้ยลองชิมลองชิม พี่เขาให้ชิมละ
ค่ะ
อ่า
อ่าหืมมะพร้าวจุกมะพร้าวจุกๆเลยอะ
ขอบคุณมากครับเหรอ
มะพร้าวเน้นๆเลยอะ
เหรอ
แล้วมะพร้าวอ่อนด้วยเห็นป่ะขาวๆข้างใน
เออ อ่าอ่าอ่า
มะพร้าวน้ำหอมครับ
น้ำพร้าวน้ำหอมอ่า
อืม
มาถึงที่แล้วนะ อ่า
อันนี้มาจากไหนคะ
สามพรานครับนี่แหละครับ
อ๋อสามพรานนี่แหละ
อ๋อ คุณไปถามเจ้าถิ่นว่าเด็กที่ไหนเดี๋ยวก็โดนหรอก ขอบคุณครับ อ่ะไปไปอ่า คุณนุ้ยไปถามเจ้าถิ่นนะอ่า
ไม่นึกว่ามาจากบ้านแถวหรืออะไรงี้ไง
อ๋อ เอ๊ะวันนี้ของทะเลรู้สึกเงียบๆใช่ไหม
ไม่
วันนี้รู้สึกเงียบๆนะ อ๋อเรามาสายแล้วล่ะเขาเก็บหมดแล้วไปผักสดๆเลยนะ
ใช่ อืม ไอ้ที่ติดริมถนนคนก็เยอะนะคุณ
ใช่พวกนี้
โจ๊กต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมตรงนั้นเดี๋ยวเราจะมาเอาโซนนี้ตอนนี้อ่าวันนี้คนเยอะมาก
อ่า เหมือนเดิม ใช่ อืม
เดินไม่ถูกเลยคุณนุ้ยอ่า
คนซื้อก็เยอะร้านค้าก็เยอะ
คนซื้อก็เยอะ คนเดินก็เยอะ
ค่ะ อะไรอะไรก็น่าซื้อไปหมด
ใช่ เอ็นหมู
นี่เอ็นหมู
ใช่
อ๋อ เอ็นหมูเป็นอย่างนี้เหรอเอาไปต้มแบบหมูตุ๋นน่ะคุณ
อืม อืม อ๋อนี่นี่ของทะเลก็มีนะคุณนุ้ยสดๆเลย
นี่ร้านนี้อ่ายังอยู่
สดๆกันเลยจ้าพี่จ๋ามีรับอันไหนดีจ้า
ยังอยู่นี่ อ่
อ่ารับอันไหน
มา
า
ดีจ้า
จากบางแคราชบุรีนะจ้าเนื้อแน่นๆกันเลย
นี
อ๋อ
จ้า
่
เราเพิ่งกลับมาจากราชบุรีพอดีเลยนะ
สวัสดีค่ะ
จริงเหรอคะ อยู่โพหักนะจ๊ะ
ใช่ จริงเหรอ
อันนั้นกุ้งเราเองนะ
อ๋อ
เนื้อแน่นค่ะ เป็นกุ้ง GI ค่ะพี่
เหรอ เออตลาดอะไรนะที่เราไปอะอะอะไรวัดอะไรนะ อุดร
อมร
อมร
วัดมอนก็ใช่ค่ะ
วัดอำ
ของหนูก็ใช่
จริงเหรอ วัดอมรไม่ใช่พาณิชย์นะ
อ่ะแล้วเห็นแล้วไหม
เอ่ออันนั้นหลานไปขายค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
วัดมอนซอยแรกเลยอ่ะที่อยู่ตรงข้างร้านปลาหมึกอะค่ะ
จริงเหรอ อ๋อ นี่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 เจอ
อันนี้กุ้งคุณภาพนะจ๊ะพี่จ๋าสดทุกตัวจ้า
นี่มาจากราชบุรีเลยนะ เอา
นี่ของเขาตัวเป้งๆเลยนะคุณ
นี่ใช่
พี่จ๋ามาจาก
กุ้ง
ไอ้นี่
ราชบุรีนะบอกเราเองนะ
กุ้งเลี้ยงไหมครับเนี่ย กุ้งเลี้ยง
กุ้งเลี้ยงเองค่ะ
บอกเขาเอง
โอ้กุ้งเลี้ยงเองเลย
บอกเราเองเลยนะจ๊ะพี่วันนี้เมื่อคืนเราจับมานะ
อืมอ่าสำหรับคลิปที่แล้ว
GI เลยค่ะพี่จ๋า
สำหรับคลิปที่แล้วใครถามว่าเป็นบ่อธรรมชาติหรืออะไร
อืม
นี่เลยคำ
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้ากุ้งแบบนี้เป็นบ่อใช่ที่เขาถามที่วัดอมรอ่า
ตอบ อืม อ่าพี่เขาบอกแล้ว อ่า เราไม่ต้องไปตามหาแล้ว
เนี่ยเนี่ยจะเป็นบ่อธรรมชาติหนูใช้น้ำจืด
อืมอืม ง่ายนี่ อ่า ได้คำตอบแล้วนะจ๊ะ
กุ้งน้ำจืด บ่อธรรมชาติ
อ่า ใช่
อืม
นี่นะ ตามนี้เลยนะ
คุณกองละร้อยนี่คุ้มมากเลยนะ
ใช่นะมันเป็นหัวแก้ว
ใช่ อืม
มีอยู่แค่นั้นนะคะ
ใช่ใช่
อุดหนุนแม่ค้าหน่อยแล้ว แม่ค้าอยากกลับบ้าน
<laughs> เอาเลยจ้าเอาเลย
เหลือก็เป็นอื่น
อืม อืม
อืม
จ้าได้จ้า
อืม
อันเนี้ยคุ้มมากเลยคุณ
อ่า
ละสองร้อยยี่สิบโลละนะ ตัวใหญ่เท่าตัวละสามร้อยกว่าเลยนะ
ใช่
มันอร่อยนะ มันเป็นเนื้อแน่นนะ เป็นกุ้ง GI นะ มาจากบางแคราชบุรีจ้ะ
ขาประจำขาประจำไม่
มาด้วยกันปะคะ มา
อืม
พื้นดินอ่ะ มันจะมีมันจะมีไอเนี่ย โปรตีนอ่ะแล้ว
อ่า
เนื้อมันจะแน่น มันเป็นกุ้งเอกลักษณ์ สีมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เนื้อมันจะเด้งเลยนะ แล้วมันก็อร่อยด้วย
เออ
เนื้อแน่นแน่นปึ๊กเลย
ใช่ใช่เขาบอกกุ้งราชบุรีอร่อยนะ
อร่อย ถามว่าราคาแพงไหม
อ่าจริง
ไม่แพงเท่า
ไม่แพงเลย
ๆไม่แพงไม่แพง
ไหร่ แต่จะแพงกว่าโซนนครปฐมบางเลเพราะว่าบ้านบ้านเขามันเป็นดินทราย
อืมอืม ใช่
สีมันจะขาวขาว
อืมใช่
อืม
ขาวจั๊วเลยแล้วมันตายง่าย
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่เนี้ยตายยาก
อืม อ่านี่
อ่าถ้าใครดู
แก่แก่ แล้วก็แก่ยากด้วยตายยาก
แล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจอยากกินนะ วันอาทิตย์เจอกันที่วัดไร่ขิง
ใช่เราไม่ต้องไปถึงเอ่อ
มาเจอ
อ่า
ราชบุรีเลย
กันที่บ้านไร่ขิงตรงนี้นะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่เราไม่
อ่า
ราคาคุยกัน
ต้องไปถึง
ตรงนี้
ได้นะ
โอเค
นี่ คุณถ่ายให้เห็นว่าเรือ เขาจะอยู่
อ่าตรงเรือเลย ตรงเรือเลย
นี่หัวเรือ
ตรงหัวเรือเลย
ถ้าใครใครหาไม่ถูกเนี่ย ให้มองดูตรงหัวเรือ
ใช่โอเคไป
อืม อืม
ขอบคุณนะคะที่โปรโมทค่ะ
ครับอืม
ค่ะนี่รังผึ้ง
ตังพึ่งประจำเลย ตรงนี้
อ่าใช่ใครอยากกิน
อืม มุงเลย
ใช่
บอก
พอเขาพอเขาโปรโมทมุงเลยนะกุ้งอืม
ใช่เขาโปรโมทอืม
เราก็อยากซื้อแต่ว่าเราไม่ได้เอาโฟมมาอีกแล้ว
ใช่เดี๋ยววันนี้เราต้องไปธุระกันต่อนะจ๊ะ
อ่า
อาจจะไม่ได้อยู่ในการแข่งเรือ
ค่ะ
ใช่
วันนี้ที่วัดไร่ขิงมีแข่งเรือนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็
อืม
มาได้ แล้วก็เขามีอ่าเทศกาลสักการะค่ะ
ใช่
มหาธาตุเจดีย์เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ใช่
นี่
เมื่อวานนี้เราเราไม่สามารถไปถ่ายคลิปได้ เพราะว่าอะไรฝนตก
ค่ะมรสุมเข้า
ใช่สองสามวันนี้ฝนตกมากเลยแถวบ้านเรา
อ่า
เราก็ไม่สามารถออกจากบ้านได้
อ่า โชคดีหน่อยว่าวันนี้
ใช่
ยังได้พาพ่อพ่อแม่แม่มาดูนะว่าตลาดตลาดนี้ยังขายอยู่
ได้ได้แดดหน่อย อืมใช่ ใช่ เดี๋ยวจะหาว่าคุณนุ้ยไม่ไปถ่ายคลิปเมื่อวาน ไม่มีลงคลิปให้ดู
อืม
เออ
นี่ โอ้โห
สาเหตุโอ้ยนี่ร้านนี้นี่
นี่
อ่า อะไรนะก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บเจ๊หมู
เออเจ๊หมูอะคุณนุ้ยมา
จ้า
อ่านี่คุณนุ้ย
ร้านเขายาวเลยนะคุณ
ใช่ยาวไปถึงนู่นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณหกล็อกเจ็ดล็อก
ใช่ ใช
และข้างหลัง่เป็นที่โต๊ะนั่งกินอะ
อืม วันนี้อาศัยดูคนหน่อย
ฮะ
อาศัยดูคนหน่อย
อ่านู่นปลาอยู่ฝั่งนู้น
อ่าไป
ตลาดนี้เขาใหญ่นะ
นี่ร้านปลาสด
อ่า
ร้านปลาสดนะคุณนุ้ยนะ
ปลาสวาย
มีปลาสวายปลาบึก อ่าปลาหมอ
ปลาบึกปลาสวายปลานิลแผ่ผีเสื้อปลาดุกหั่นแล้วเป็นชิ้น
อ่า ใช่หั่นเป็นชิ้นเลย
ปลาทับทิม
อ๋อ มีเยอะแยะเลยคุณนุ้ย
อันนี้อะไรครับพี่
ปรากฏ
ปลากดคัง
อ่า
ปลากดคังก็มี
ปรากฏว่าเป็นคุณนุ้ย
อ่า
<laughs> อ่า
โอ้โหคุณ คุณ คุณไปดูปลาหมอดิ
ใช่ ตัวใหญ่ๆเลยเฮ้ยตัวปลาหมอตัวใหญ่มากนะคุณนุ้ย
ไข่ไหมคะน่ะปลาหมอ มี
อืมปลาหมอตัวใหญ่
โลเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนี้
โลร้อยสามสิบไม่แพง
ไม่ เดี๋ยวนี้นิยมปลาหมอใหญ่มากเลยนะ
ใช่
อืม
ปลาหมอใหญ่มาก
ใช่หรืออ่า ตรงคลองระพีพัฒน์เขาเคยบอกเราอยู่ เราจำไม่ได้
อ่า
เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรสักอย่าง
อ่า
นี่ พร้อมทำเลย
นี่ คุณ จัมโบ้มากเลย
ใช่
จัมโบ้นี่โลเท่าไหร่คะหกห้าเอง
เออ เป็นไง ถูกมาก ตัวใหญ่ไปไปไปคุณดุ้ยไปอ่า
นะ
ไปไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่อื่นต่อ
นี่
เพราะว่าแดดร้อนด้วย
ถ้าถ้าใครหาปลากดคังนะมา ตรงร้านนี้มี
ใช่ มีด้วยอ่า
อ่าใครที่ชอบกิน
ใช่โอ้ยนี่ ทุเรียนก็มีคุณนุ้ย
ทุเรียนยังมีอยู่
อ้าวทุเรียนหน้าทุเรียนเหรอ
ไม่
แต่อ๋อยังมีอยู่อะ
เขายังมีอยู่
ลูกหลง ลูกหลง
นี่ เขาบอกว่าหมอนทองภูเขาไฟกรอบนอกนุ่มในประกันเนื้อขีดละยี่แปด
อ่า อ่านี่นี่นี่มีเป็นลูกก็มีนะ
อ่า ถ้าอุ้ย
อ่า
ลูกโลละแปดสิบเก้า
อ๋อ
สนไหม
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเราต้องไปธุระต่อ โอเคไปอ๋อข้างหน้าก็มีอันนี้นะคุณนุ้ยของทะเลนะ
ใช่
วันนี้ก็มีของทะเลดิ นี่ ของทะเลสดๆเลยคุณนุ้ยหมึกกุ้ง
อันนี้หนวดนะ ใช่ไหมคะเฉ
อะ ใช่
หนวดเฉพาะหนวดใครที่ชอบหนวดนะเราอะชอบ
อ่า สายนวด สายนวด อ่า
อืม อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรคะ
กุ้งขาวตัวใหญ่มากเลย
กุ้งขาว อืม
ตัวใหญ่ร้อยร้อยเจ็ดสิบบาทเอง
หัวมันย่องเลยนะ คุณหัวมันย่องเลยเนี่ย
นี่ ใช่ นี่หมดแล้วเนี่ย
โลละร้อยเจ็ดสิบ
อืมไปคุณนุ้ยเดี๋ยวเราไปต่อไป
เขาแกะให้ด้วยนะ
ขนมหวานฉ่ำๆเลย นี่
ฝอยทองสด ฝอยทองกรอบเม็ดขนุน
ใช่ นี่หมดแล้วแล้วเนี่ยคุณนุ้ย
ขนุนเผือก
นี่หมดแล้วนะ คุณนุ้ยมาช้านะวันนี้
อ่าหนมตาล
วันนี้เราก็มาช้านะ
ค่ะ
ใช่ วันนี้เรามา
ถ้ามาร้านนี้เราเคยกินแล้วอร่อยมาก
ใช่
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้เราเคยกินแล้วอร่อย
อ่า
ใช้ได้เลย
เขามีแบบถุงขายด้วยนะคุณ
อ่าห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง
อืม
แล้วแต่คุณจะเลือก
อ่าไป
โอ้ นี่ปลาอินทรี
ปลาอินทรีก็มีนะคุณนุ้ย
ใช่
เมื่อคืนเราก็เพิ่งกินไป
อ่า
ปลาระนองเนี่ยปลาระนองเค็มน้อย
ปลาอินทรี อ๋อ ปลาละนองเค็มน้อยด้วยอ่
อ๋อ
ปลาระนองเกาะสองเค็มน้อยอร่อยมาก
า เอาบ้าน
มาจากระนอง
บ้านพี่สาเลย
อ่า
คนใต้คนใต้ อ่า
ปลาระนองเค็มน้อยอร่อยมาก
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวระนอง
ไปเที่ยวบ้านลุง
อ่า อะไรนะสะพานยูงเหรอ
ปลานี่เกาะสอง
อ๋อเกาะสอง
เกาะสอง
อ๋อ อันนี้เขาอยู่เกาะสอง แต่ที่เราจะไปคือสะพานยูงใช่ไหม
อ่า ใช่ เดี๋ยวเราจะไปกัน นี่
ในเมืองใช่ป่ะคะ มันอยู่ในเมืองไหม
ไม่ได้ไปอยู่ติดกับอะไรบ่อนอะไรน่ะ
อ๋อ มันหนูก็ไม่รู้
เออเพราะยังไม่เคยไปแต่ว่าจะไปอยู่
ค่ะแต่นี่เขาชิ้นใหญ่ๆเลยนะสามสิบยี่ห้า
อืม ใช่
ใช่
อืมเฮ้ย
ชิ้นใหญ่ๆเลยหนาๆเลย
ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่กว่าที่เราซื้อมาปะ
อันนี้เนื้อล้วน
ใช่
อันนี้เนื้อล้วน
เหรอ
อันนี้ท่อนตัว
อืม นี่นี่นี่
อันนี้ช่วงท้อง ช่วงหาง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เขาจะแยกหมดเลยนะว่าคุณจะกินเนื้อล้วนหรือท้อง
ใช่ใช่
อืม
หรือหางหรืออะไร
อืม โอเค
ชิ้นหนาๆเลยครับ
อืม
อืมชิ้นไหนนะ
ค่ะ
ปลาระนองเกาะสองฮะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวเราไปดูต่อไปดูต่อ มีอะไรกินบ้าง
อืม
อืม ตอนนี้ของแบบน้อยลงแล้ว เพราะว่าเรามาสาย
อ่า ของยุบไปเยอะแล้ว
อ่า ใช่
อืม
เพราะวันนี้เรามาสายมาก
ผัดไทย ผัดไทย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
คุณ
เอ่อแปดโมงครึ่งแล้ว คุณนุ้ย
อ่า
นี่
โอ้
นี่ด้านหลังแล้ว
พอดีเลยได้แดดเลย
โอ้โหพอดีเลยร้านร้านป่าแกได้แดดเลยอ่ะอ่าสวัสดีครับป๋า
อ่า
นี่ วันนี้คนขายดีไหม
อ่า
อืม ใช่ใช่ใช่
อ๋อปลาไม่ค่อยแห้ง
ผม พาไม่ค่อยแห้ง เพราะเพราะว่าฝนตกทั้งวัน
อืม
แกบอก อ่า ไปไปดูด้านหน้าไปคุณนุ้ย
เขามีทุกปลาคุณ
ใช่ อ่า อืม
นี่ปลานิลแผ่ผีเสื้อปลาปลาจวดใช่ไหม
อืม จานละร้อย
อ่า
จำได้ จานละร้อยจานละร้อย
ปลาดุก
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
อืม เมื่อวานฝนตกไอ้ยฝนตก
ฝนตกคุณนุ้ย
เมื่อวานฝนตก
อ่า
ปลาเลยไม่ค่อยแห้ง
ใช่ อ่านี่
นี่
ปลานิลนะ
อืม
อืมโอ้วันนี้ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยแห้งเนาะ
อืม
ฝนตกช่วงนี้ฝนตกบ่อย ใช่ก็เลยไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่อ่าปกติร้านป่าแกขายดีมาก อืมปกติร้านป่าแกขายดีมาก
โหเมื่อวานตกทั้งวันเลยอะ
ไป อ่า
แกงเทโพแกงส้มโพอร่อยเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
อ่า
อะไรอะเขามุงอะไรกัน
อันนี้เราก็เข้าในโซนซอยผักแล้ว สิบบาทสิบบาทสิบบาท
เขามุงอะไรกันผักเหรออ๋อผักสิบบาทสิบบาท
สองฝั่งเลยนะคุณ
นี่นี่เขามุงผักกันสิบบาทสิบบาทคุณนุ้ย
โอ้
คุณนุ้ยอย่าร้องสิอะไร
ไม่เราเห็น
กระโดดอีกแล้วพากระโดดอีกแล้ว
มะละกอเราจะซื้อมะละกอ
อืม เอาไปทำอะไร
หัวละสิบบาท
เอาทำอะไร
ฝากเพื่อนเรา
อ๋อเอาไปอืมหัวละสิบบาทเหรอ
ใช่
เอาเดี๋ยวเอา
อืม
มาโลละยี่สิบบาทไปเลยลูกค้า
สิบบาทแข่งกันสองฝั่งเลยนะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
อ่า
หมดโซนแล้ว
ใช่
ของขายหมดแล้ว นี่ผลไม้คุณนุ้ย
โหคนลุมเลยอ่ะ
มาดูกัน คนลุมผลไม้กัน
องุ่น
คุณจะไปใกล้เขานะจะไปถามเขานะเดี๋ยวเขาด่าเอานะ
โลละแปดสิบพันหวานกรอบ
ใช่ อ่าตามป้ายเลยเห็นปะ
อืม ค่ะ
อ่า คนเยอะเลยโอ้โหเราเอาไปกินบ้างนะ
ใช่ องุ่นเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราดูก่อน
ไป่ะเดี๋ยวค่อยมาดูอ่ะคุณนุ้ยคนเยอะ เข้าไม่ถึงว่ะ
อืม
อันนี้เข้าไม่ถึง ของสดก็ยังมีนะสายๆนะ
ค่ะ
นี่
แต่ยุบไปเยอะแล้วล่ะ
ของสดเรา ใช่ แต่ยุบไปเยอะแล้วเนี่ยของสดเรา
นี่ โลครึ่งโลร้อยสิบห้า
ใช่ นี่
อืม
ไม่ไหวละ
ครึ่งโลร้อย โลสองร้อย
ใช่
ตัวเบ้อเร่อเลย
นี่กองละร้อยเองคุณนุ้ย
อ่า
กองละร้อยเลย
กล่องละร้อย
กองละร้อยเลยจ้า
จ้า
ไปไป
เดี๋ยวก็รู้นะนัดเดียวลูกค้ารู้แล้วนะครับ
อ่ะคุณนุ้ยไป
คุณ นี่ปลาอะไรอ่ะ
โอ้โหปลาชะโด
ที่เราดูที่เราดูเมื่อวานไง
ปลาชะโด เออ
โอ้โห
เนี่ย เฮ้ยระวังมันกัด
ไม่เทียบกับแขนแล้วดิ
เหรอเหรอครับ
นี่ตัวเล็กนะ นี่ขนาดตัวเล็ก
นี่ประมาณกิโลครับเนี่ย โอ้โห
ห้าโลกว่า แล้วโลเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้
โลละร้อย
ห้าโล
อ่า
ห้าร้อย
แล้ว คุณเจี๊ยบเคยกินไหมปลาชะโด
เคยกินอยู่ เคยกินอยู่
เนื้อเป็นไง เหมือนปลาช่อนไหม
มันมันคล้ายๆ แต่แต่มันจืดกว่า
แต่เนื้อมันจะแข็งกว่า
เออ ใช่
เนื้อแข็งกว่าปลาช่อน เป็นไง
อืมห้าโลกว่าตัวใหญ่ๆแล้วนะ อันนี้ตกอะครับ
อันนี้ปลาเบ็ด
ปลาเบ็ดใช่ไหมอื มปลาตกปลาตก
ป่ามาป่ามา
อ๋อ อ้าวสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
โอ้ถ้าไม่เห็นป๋าผมจำไม่ได้ โอ้เหลือแค่นี้แล้ว
ครับหมดแล้วครับ
ไม่ได้มาหลายเดือนเลย
มาทุกวันเนี่ย ทุกอาทิตย์อะครับ
หนูอะ
อ๋ออ๋อเนี่ยร้านป๋าเขา
นี่ นี่ นี่โห มาจากเขื่อนนู้นเลยใช่ไหมคะ
ครับมาจากเขื่อนเลยครับ
อ๋ออ่า
ผมปลาเขื่อนอย่างเดียว
ใช่
ไม่ขายปลาเลี้ยงครับ
อ๋อ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อ
อืมเหลือแค่นี้แล้ว
ไม่ขายปลาเลี้ยงครับ
ใช่
อ่ะ
ไป
นี่ส้มโอก็จะหมด สันในโลละร้อย
อะไร โอ้ใคร
คุณ
เฮ้ยโลร้อยเองเหรอ
นี่หมูนะเนี่ย
เหรอ
แมคโครก็สู้ไม่ได้อ่ะ
อ่าโลร้อยเองอะ
อืม
ถึงว่าคนมุงเลยหมดแล้ว
ใช่
อืม ถือว่าหมดแล้ว
สันนอกก็โลละร้อย
อ่ะ
สันในก็โลละร้อยสะโพกเก้าสิบ
หมดแล้วหมดแล้ว ตรงนี้ก็คือเป็นผักเป็นโซนผักไปแล้วไปไปไปเงี้ยไปเงี้ย
อ่า อ่า
กินมาน้ำ
โซนผัก
นะครับ
อืม
ก็ได้ที่ส่งแน่วันนี้ได้ที่ส่งก็
นี่คุณนุ้ย
นี่
ค้าอะไรผมก็จะได้กินของดี
อันนี้อะไรจ๊ะ
ค้าที่เรา
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บเหรอคุณนุ้ยกินไหม
หมดแล้ว
เอาเราชอบล้างก้นหม้ออะไรประมาณเนี้ย
หมดแล้ว
เอาเอาให้ถุงหนึ่ง
ก็
เอาให้ถุงหนึ่ง
เอาได้อยู่
เอาเธอเอาไหม
ไม่ คุณเอาใช่ไหมถุง
มีมีโคมไหมครับ มีโคมด้วยไหม
มีมี
เอาเอาใส่ถุงแล้วก็เอาโคมขอโคมสองใบอ่า
ได้
คุณเอาด้วยไหม
ไม่เอา
งั้นกินด้วยกัน
อ่า ไม่ใส่ผักโรยนะคะผัก
อ่า ไม่ใส่ผักโรย
ไม่เอาผักเลยค่ะ
ใช่
อันนี้
อืม
อันนี้ไม่เอาผักเลย
อืม
เท่าไหร่คะ
อืม
สามสิบบาท
เอ้าทำไมขายถูกจัง จริงเหรอ ขายจริงเหรอเนี่ยสามสิบบาทเองเหรอ
อ้าว เรามาตั้งหลายครั้งไม่เคยเจอ เดี๋ยวดูป้ายเขาก่อน
อ๋อ อ๋อ โอ้นี่สามสิบสี่สิบ
ธรรมดาสามสิบพิเศษสี่สิบ
อ๋อ
ก๋วยจั๊บโบราณ น้ำข้นเจ้าเก่า
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปลองกัน
ดูนะแม่ค้าไว้นะ
ใช่
อืม
เจอก็ทุบเลย
เดี๋ยวผิดร้านนะ
เออ เจอก็เจอก็พากันเข้ามาทุบกัน อ่า
เรามาหลายรอบเราไม่เคยเจอ
ใช่
อ่า
โอเค
เราพลาดอ่ะ คุณเจี๊ยบเราพลาด
เดี๋ยวเราไปลองกันในรถ
อ่า
อืม ถ้าอร่อยเลยเดี๋ยวเราบอกท้ายคลิป
ไอ้ที่ว่างๆนี่คือเก็บหมดแล้วนะ
เก็บหมดแล้ว เรามาสาย นี่หมดแล้วดิของละเลหมดแล้วดิ
เรามา อ่า
เหลือแค่นี้แล้ว นี่
ใช่
เรามาสายเราเราช้าเอง นี่ เพราะว่าอะไรรู้ว่ารถติดรถติด เรามาไกลโอ้
เก็บกันหมดแล้วอะ
ยังมุงไม่เลิกอ่ะ
โห ใช่
ร้านองุ่นอ่ะคุณรู้จะกินไหม
ร้านองุ่น ไม่ค่ะองุ่นไอ้แม่ไม้อะไรนะแม่ไม้ดำอะ
อืม ถ้ากลัวไปก็เดี๋ยวช้ำเนอะ
คือองุ่นแม่ไม้ดำที่เป็นเม็ดยาวๆดำๆอะอันนั้นอะอร่อยเราชอบแต่ว่าของเขาหมดแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่อ่า ใช่เออร้านหอยอยู่ไหน ร้านหอยอยู่ไหนคุณนุ้ย
นี่
ร้านหอยอยู่ไง
ร้านหอย
ไม่ใช่ที่ผมผมบอกเขาเพิ่งย้ายมานัดแรก
ปกติเขาจะอยู่ตรงนี้นะ
อืม
จากซอยหนึ่ง
แต่เราไม่รู้ว่าเขาย้ายไปไหน
อืม
พี่น้องลูกค้า
วันนี้เรามาสายนะครับอาจจะไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่
เดี๋ยวเขาจะหาไม่เจอ ถ้าไม่ได้ทานเดี๋ยวต้องไม่ยาก
ก็ ก้องแก้มไปก่อน ไปดูบรรยากาศคนก็ยังยังเดินอยู่นะ
อืม ใช่
ใช่ คนยังเดินอยู่นะจ๊ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้อง
นี่ อ่า ตรงนี้ก็เป็นโซนของอ่า ด้านหน้าก็เป็นอะไรนะคุณนุ้ยอ่า
กองอำนวยการ
กองหน่วยการแล้วครับเราเดินไปถัดไปเรื่อย
อ่ะ
ขึ้นรถไปป่า
ๆนี่
เดี๋ยวเราจะไป
ร้อยโลนั่งรถไฟ
ปกติร้านหอยจะอยู่เมื่อกี้ปากทาง
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเราเข้าไปดูก่อน
แต่ไม่มีเราต้องไปดู
ไม่มีละ ตรงนี้ไม่มีอะไรละไป
ไม่รู้อยู่ปากทางทางนู้นหรือเปล่า
ไม่เอาไปนี่ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยปกติเขาอยู่ตรงนี้แหละจำได้ นี่ไงเก็บแล้วไหม
ใช่ ไม่นะ
เออไม่ใช่ใช่ไหมเออ ว่าจะเขาคุณนุ้ยเขาจะซื้อไปหอยไปฝากเพื่อนเขาหน่อย หาไม่เจอเลย เอ๊ะตรงไหนเนาะวันนี้เราเดินไม่ทั่วหรอก เพราะว่าไม่มีอะไรละอืมเรามาสายด้วยคุณนุ้ยปะออกเลย เรามาอาสาย
เดี๋ยวเราไปดูริมถนนไหม
อะปกติแม่อยู่ด้านในปะ
พี่สาว
พี่สาวเหรอเออหน้าคล้ายกันเลยใช่ไหมหน้าคล้ายกันเลย
เออ
มาชิมด้วยว่าของแม่อร่อยเปล่ามาชิมด้วย
อ่า เคยเคยซื้อข้างในแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้
นี่ค่ะ ไก่ย่างบางตาลของชอบของนุ้ย ทุกทีเขาจะขายอยู่ตรงนู้น เราก็คิดว่าอันเนี้ยเขาย้ายมาตรงนี้เปล่าไม่ใช่ ร้านพี่น้องกันหน้าเหมือนกันมากเลยคนขาย
อ้าวเราได้ไปสองไม้แล้วไปฝากไปฝากเพื่อนด้วย
อ่า เดี๋ยวเราไปฝากบ้านอ่าเพื่อนเราไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งเราจะกิน
อ่าอ่า อ่า แล้วก็ฝากด้วยเนี่ย
ฝากด้วยนะคะนี่ข้ามมาข้ามถนนฝั่งตรงข้ามตลาด จะเจอนะคะไก่ย่างบางตาล
ทางโค้งเลยอ่า แล้วก็ปิดคลิปเลยคุณนุ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ ใครอยากมาก็อาทิตย์หน้านะคะ เจอกัน
ครับ
แล้วเจอกันใหม่กับนุ้ยนะคะ กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นอกจากในตลาดแล้วนะคะ เราเดินออกมาทางไปที่จอดรถนะคะ เราก็ยังเจอของขาย
คนก็ยังมาเรื่อยๆนะแต่
ค่ะ นี่
แต่แต่ของเริ่มหมดแล้วล่ะ
แต่ก่อนไม่มีนะคะ ริมริมทางอย่างนี้
ใช่
เดี๋ยวนี้มีผลไม้ขายเยอะแยะหลายร้านเลย
ใช่ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบของมือสอง
อ่า อันนั้นตลาดของมือสองจะมีประมาณหลายร้อยล้านอะอยู่ในนั้นอะ
คนเยอะ ใช่ อ่าใช่คนเยอะมาก
ทั้งมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะเสื้อผ้ารองเท้าหรือว่า
อ่า ใช่
อุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยมีหมด
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปที่รถแหละ
ค่ะ
อืมเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปจอดรถตรงนู้นไว้
สี่สิบห้าสิบมาตรงนี้เลยเร็วลดราคา
เร็ว
อืมลดราคาแล้วเป็นไงอ่ะ
คุณ
อ่า
เราอยากได้อะไรอย่างหรือเปล่าคุณเดินกลับมาก่อนมา
อะไรเอ่ย คุณอะไรอีก คุณนุ้ย
คุณเดินกลับมา
เขาไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดเลย เขาเป็นไกด์เหรอ
คุณ ถูกที่สุดยี่ห้าบาท
เหรอเขาเป็นไกด์เหรออ่ะ
เออข้าวกะเพราก็ยี่ห้าเหรอคะ
อ่ะ
อ่าอะอะไรอะไรอร่อยมั่ง
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
งั้นแม่ค้าก็อร่อยด้วยสิครับ พ่อค้าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับอ่า
อ่า
เขาบอกอร่อยทุกอย่างอะ
อ่า คุณเจี๊ยบเกือบแล้วมา
อ่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ
อ่า เราจะเอาอะไรมั่ง เอาเท้าข้าวกะเพราข้าวมันไก่ด้วยไหม
เอาสองอย่างเลย
อ่า
อ่า อยากละอยากละกล่อง
เอ่ออันนี้กะเพราหมูอะคะ อ่า
อ่า
แยกถุงกันนะคะ เอา
อ่า
อันนี้มันมีหนังติดหมดเลยใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า เอาข้าวมันไก่กล่องหนึ่งกับข้าวกะเพรากล่องหนึ่ง
คุณนุ้ยโลภมากนะครับ
ค่ะ โลภมาก
ยังไม่หิวเอ้ยยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ฮะ
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ไม่ อันนั้นมันแค่แบบออเดิร์ฟรองท้อง
โอ้โหออเดิร์ฟจานหนึ่งอะนะ
อ่า
ตายแล้วคุณนุ้ย นี่ก๋วยจั๊บให้โคตรเยอะอะสามสิบบาท ดูดิ
โห มันจะล้นถ้วยไหมอะ
ไม่ล้นไม่ล้นไม่ล้น เทเลยเบบเบบเบบเลยเบบ
ล้น
อืม ไม่ล้นไม่ล้น อืม ก็ล้นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราชิมกัน ลองชิมแต่ไม่ปรุงสิ
เดี๋ยวนะยังเทไม่หมด
อืมอืม
อ่ะ
อืม
โหมือสั่นเลย
ไม่ก็วางไว้ก็ได้อ่า
ชิมน้ำก่อนนะ
เอาแต่ความเป็นจริงนะ
เอาแบบความเป็นจริง คือไม่หอมเครื่องเทศเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติน้ำซุปก็ก็เค็ม เค็มกำลังดี
ก็ เค็มกำลังดีก็คืออร่อยอะแหละ
คือถ้าไม่ปรุงกินได้
เออ
เออ แต่ถามว่าคือ
เออระวังหกระวังหก
สามสิบบาทคุณ คุณส่องมาดูหน่อยดิ
อ่ะ คุ้มแหละ
ดูดิ โอ้โห
อืมอืมไหนไหนเดี๋ยวผมขอลองชิมเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเอง
อ่ะ
แล้วคุณนุ้ยช้า
อ่ะ อุ้ยหกแล้ว
อืม ก็หอมอยู่นะคุณนุ้ย
แต่ไม่จัดไง
คุณนุ้ย อืม คุ้มแล้วสามสิบบาท ได้อยู่ได้อยู่นี่อ่ะ
มีเห็ดหอมด้วย
ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านนี้ ร้านก๋วยจั๊บร้านนี้ใช้ได้ใช้ได้
อ่า เดินหาหน่อยนะคะ ร้านเขาจะอยู่แบบ
ใช่
อ่า โซนทางฝั่งที่เป็นกองอำนวยการ
ใช่
อยู่ล็อกกลางๆ
ใช่ เฮ้ย
อ่า
ใช้ได้แล้ว อร่อยอร่อย
ของของเขาเป็นล็อกเดียวไม่มีโต๊ะนั่งกินนะคะ
ถือว่าใช้ได้เลย
อืม
แต่ถ้าจะไปเทียบกับอ่าบางเขนไม่ได้ เพราะราคาต่างกัน
อ่า ใช่
อันนี้สามสิบบาทถือว่าใช้ได้แล้วคุ้มแล้วนะ
อ่า ค่ะ
อ่า ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่า
อร่อยใช้ได้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ.